ฝันมีคนเอาเงินมาให้ญาติโยมแห่ยินดีเจ้าอาวาสถูกหวย6 ล้านแม่ครัวเล่าที่มาเลขเด็ด ญาติโยมแสดงความยินดีแน่นวัดเจ้าอาวาสถูกลอตเตอรี่6 ล้านแม่ครัววัดเผยที่มาเลขเด็ดหลวงพ่อท่านตั้งใจเอาเงินสร้างวัดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ที่วัดหนองเต่าหมู่ 4 ตำบลเขากะลาอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศคึกคักไปด้วยบรรดาญาติโยมเดินทางมาแสดงความยินดีและร่วมงานบุญบวชชีแน่นวัดเนื่องจากวัดกำลังจัดงานบวชชีพราหมณ์ประจำปีซึ่งต่างรู้ข่าวว่าพระครูนิรุตบวรการอภิยาโนเจ้าอาวาสวัดหนองเต่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2568 จากเลข 847 377 ได้เงินรางวัล 6 ล้านบาทท่ามกลางความดีใจของลูกศิษย์และญาติโยมผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามหลวงพ่อเจ้าอาวาสถึงเรื่องที่ถูกรางวัลที่ 1 เอาเลขเด็ดมาจากไหนแต่เจ้าอาวาสยังไม่ยอมพูดเดินไปเดินมาอยู่ภายในวัดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเวลาเดินผ่านไปมาเท่านั้นและยังคงเก็บตัวเงียบรอไปขึ้นเงินรางวัลวันพรุ่งนี้ด้านนางม่วยแม่ครัวประจำวัดเปิดเผยว่าหลวงพ่อถูกหวยรางวัลที่ 1 จริงวันนี้โดยพระท่านได้ซื้อหวยจากพ่อค้ารถเร่ที่มาขายหวยในวัดประจำไม่กี่วันก่อนหวยออกเลือกซื้อเลข 77 โดยนำเลขจากอายุของท่านและพระท่านก็ซื้อหลายใบเป็นประจำแต่ถูกรางวัลที่ 1 เพียงใบเดียวเจ้าอาวาสตั้งใจจะนำเงินที่ได้จากถูกหวยครั้งนี้นำเงินมาสร้างวัดต่อไปบางส่วนคงแบ่งให้ญาติพี่น้องตามสมควรแต่เจ้าอาวาสตั้งใจจะเอาเงินที่ได้ทั้งหมดมาสร้างวัดซึ่งก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยผู้สื่อข่าวถามอีกว่าหลวงพ่อท่านฝันหรือมีเลขเด็ดอะไรบ้างนางม่วยบอกด้วยว่าคงไม่มีเลขเด็ดอะไรเพียงแต่เจ้าอาวาสบอกว่าฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ซึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรไปซื้อหวยที่มีคนเดินขายในวัดก็ซื้อไปตั้งใจจะซื้อเลข 77 เท่านั้นเพราะอายุตัวท่านเองแต่ก็โชคดีถูกรางวัลที่ 1